แล้วก็เลยกินสั้น
ก็จะพูดถึงบางสวนนะฮะใช้ยาเร่ง ยาเร่งเหมือนยาโดบนะครับ FC ยาเร่งก็เหมือนยาโดบ ใช้บ่อยๆมันก็ น็อกไปได้นะ ยาโดบอะ
เต็มหน้าเต็มท่อ
ใส่เต็มท่อทุกต้น นะฮะ
กินไปเรื่อยๆ
กินน้อยๆกินยาวๆแต่มันก็ไม่น้อยนะพ่นน้ำหมักสูตร2ของจานต้น บ่อยๆนะฮะอย่างสวนนะตุ๊กนี่ ทุก5 วันเนาะนะตุ๊กเนาะ
ทุก5 วัน
มันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ได้ความรู้ใหม่แล้วนะตุ๊กบอก ปีหน้าจะจัดปุ๋ยเต็มๆหน่อย จะได้ไม่เหนื่อยฟรีจะได้ได้เยอะๆหน่อย ปุ๋ยทางดินนะอาหารหลักของยาง อันนี้เราให้อาหาร <coughs> อาหารรอง
คอก ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมีนะอาหารหลัก ถ้าเป็นคนก็ ข้าวปลานั่นแหละ น้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นก็เป็นนมเปรี้ยววิตามินรวม ปุ๋ยเคมีหน่อยปุ๋ยคอกด้วย โอ้เสือติดปีก ใส่เยอะๆ
ฝนตกก่อน
ฝนลงก็จัดเลย หน้ายางเนียนกริบนะครับ พ่นน้ำหมักมันจะอ้วนนะฮะสังเกตแล้วลำต้น จะอ้วนสมมาตรกันเลยนะสองฝั่ง
เปลือกนิ่ม
เปลือกนิ่มเนาะ
เปลือกนิ่มดึงง่าย <laughs>
สองมีดนะครับนั่นนะ ในถ้วย อันนี้มีดที่3 4มีดขาย ตอนนี้สวนบางท่านก็หลายท่านก็เริ่มร่วงอย่างนี้หมดแล้วนะครับ สำหรับภาคอีสานภาคเหนือนะครับ ร่วงแล้วก็ยังกรีดต่อแต่ว่าต้นไหนที่มันไม่ออกเราก็หยุดได้นะครับอย่าไปฝืนกรีดนะฮะ ต้นนั้นไม่ออก ก็ต้องหยุดไปนะครับ ต้นไม้เขาจะรู้ของเขาเองอ่ะ เขาบอกไม่ไหวแล้ว เขาก็จะหยุดเองนะครับ เราก็ต้องหยุดตามเขา ฝนตกแล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมี หน้าแล้งนี่พ่นน้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นต่อเนื่องได้นะครับเพราะว่าบำรุงเขานะครับ เพราะว่าเขากินปุ๋ยทางดินไม่ค่อยได้นะมันไม่มี ฝนนะฮะเราก็พ่น ทุกอาทิตย์2อาทิตย์นะแล้วแต่สะดวก อย่าให้เกิน3อาทิตย์ก็พอแต่ถ้าอาทิตย์ละครั้งได้ยิ่งดีฮะหน้าแล้งเนี่ย มันกินทางดินไม่ได้แล้วก็ให้ทาง ลำต้นไปนะครับ ต้นอย่างต้นนี้ก็ไหลเต็มท่อเหมือนเดิมครับเนี่ย สาวเต็มท่อเลย ดูสังเกตนะแทบจะไม่มีน้ำเลี้ยงแต่ละต้นเราไม่ได้คว่ำไว้เลยนะฮะ กรีดยังไงก็หยอดอย่างนั้นนะฮะไม่มีน้ำเลี้ยงเลยนะครับให้ดูใกล้ๆความเข้มข้นของเนื้อไม้ เนื้อยางนะฮะ <coughs> อย่าลืมนะครับได้น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นไปก็3ครั้งแรกก็พ่นอาทิตย์ละครั้งนะฮะ ครั้งที่4เป็นต้นไปก็ 2-3 อาทิตย์ต่อครั้ง หน้าแล้งนี่ก็ถ้าพ่นอาทิตย์ละครั้งได้แจ๋วเลยนะฮะ เพราะมันกินทางดินไม่ได้แล้วก็ให้ทางลำต้นไปนะครับ ออสโมซิสทางลำต้นไปนะฮะ ดูนะครับน้ำเลี้ยงแทบไม่มีเลยดูนะตุ๊ก ควักออกมานะ2มีดนะฮะในถ้วยเนี่ยน้ำเลี้ยงมีแค่นั้นนะฮะ น้ำเลี้ยงน้อยนะฮะ การใช้น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นก็คือ ดูคอมเมนต์ได้เลยครับที่ FC คอมเมนต์มายางเข้มข้น ทุกคนเลยนะครับทุกท่านครับขอบคุณ FC ที่ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะฮะ ก็อาจารย์ต้นก็จะรักษามาตรฐานอย่างนี้นะฮะในการผลิตน้ำหมัก ให้ FC ได้ใช้เพิ่มผลผลิตนะฮะ ความคุ้มค่าสูงนะครับ คุ้มค่าฮะขวดละ399บาทนะครับ ในการที่จะทำหมักไม่ได้ง่ายๆนะใช้เวลา15เดือนนะฮะ ก็จะทำได้นะฮะจุลินทรีย์แต่ละตัวเนี่ย ไม่เหมือนกันนะฮะ บางทีเอาไปหมักแบบนั้นวิธีนั้นยังไม่ได้แบบนี้เลยฮะ ของผมนี่มี10กว่าสูตรนะสูตรนี้แจ๋วสุด แจ๋วยังไงนะครับ ก็มันสามารถ รักษายางหน้าตายได้ไวสุดนะ บางสูตรเนี่ยเป็นปี2ปีกว่าจะ ทำให้ยางหน้าตายหายได้นะ อันนี้ครบสูตรนะทั้งรักษายางหน้าตายทั้งบำรุง ลำต้น ทั้งสามารถที่จะทำให้เนื้อไม้งอกไวทั้ง คัดสรรให้ น้ำเลี้ยงไม่เยอะ เอาแต่ เนื้อไม้ให้เราอย่างเงี้ย ต้นเล็กๆก็พักไว้ก่อนนะครับเนี่ยสุดแล้วก็ไม่ได้ขึ้นหน้าใหม่ต้นนี้ก็พักไว้ก่อนปีหน้าผลแล้วก็ กรีดใหม่นะฮะ จะให้ดูว่ามัน ไหลอย่างนี้ตลอดนะฮะไม่เหมือนการใช้ยาเร่งนะฮะ ไม่สุดสายสักต้นหรอกใช้ยาเร่งอ่ะ <coughs> ใช่ไหมนะตุ๊ก สวนที่ใช้ยาเร่ง <laughs> กรีดไปกรีดไปหมด
หมด
กรีดไปกรีดไม่หมดขึ้นหน้าใหม่อย่างเดียวอันนี้ขึ้นหน้าใหม่เพราะว่า เนาะกรีดก็ ติดโคนเลยนะ ใส่เต็มหน้าเหมือนเดิม <coughs> ยาง20 ปีนะฮะตัวนี้ ปลูกปี47 47 48อยู่ประมาณนี้แหละ ข้อดีของการกรีดที่ ชันนะ กรีดถึงนั้นเยอะได้ง่าย กรีดแบบขนานกับพื้นอ่ะข้อดีของการกรีดขนาน ถึงจะลำบากหน่อยมันก็ <coughs> อะไรอ่ะ มันก็กรีดต่ำได้นะทุก <laughs> กรีดจนต่ำ <laughs> ขี้เกียจขึ้นหน้าใหม่ <laughs> ใบไม้ร่วงแล้วนะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ ไหลเต็มท่อตลอดนะฮะ แล้วที่สำคัญนั้น ผิวยางที่เขาสร้างมาใหม่ นี่ฮะ แดงเลยนะครับ อ้วนแดงเลยนะครับผม สังเกตนะฮะ ข้างบนเนี่ยแตกออกมาเลยนะครับ
น้ำยางเข้มข้น
น้ำยางเข้มข้นนะนะตุ๊กเนาะ <laughs> น้ำยางนี่เข้มข้นจริงๆอันนี้คือสุดยอด
เข้มข้น
ดูต้นนี้ ลาได้ต้นนี้เลยนะครับ เนี่ย ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ